สวัสดีครับ กลับมาพบกับ inside MAN UTD แมนยูไม่มีบ๊วยติดคอนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาครับลงเล่นที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ถล่มเอาชนะเชลฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้ครับ 4-2 ถึงแม้ว่าจะทำให้แฟนบอลนี่รู้สึกหวาดเสียวอยู่บ้างนะครับโดนนำ2ครั้ง2คราครับแต่ว่าก็กลับมาได้ ในขณะที่เอเวอร์ตันทอฟฟี่สีน้ำเงินโอ้โหแล้วว่าทอฟฟี่นี่ขมเลยครับสำหรับทางลิเวอร์พูล เอเวอร์ตันเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ครับด้วยสกอร์2-0 และนี่เป็นครั้งแรกนะครับในรอบ 14 ปี ทำลายอาถรรพ์ได้แล้วนะครับหลังจากที่ไม่สามารถจะเอาชนะลิเวอร์พูลในลีกได้เลยนะครับตลอดระยะเวลา 14 ปีที่ผ่านมาแม่แล้วก็มาชนะเกมนี้นี่ก็เรียกว่าดับความหวังของทางด้านลิเวอร์พูลในการที่จะคว้าแชมป์ครับ จาก 4 แชมป์ครับตอนนี้สรุปแล้วนี่พวกเขาน่าจะเหลืออยู่แค่แชมป์เดียว ครับคริสตัลพาเลซครับเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้2-0นะครับแล้วก็วูฟแฮมตันเป็นเจ้าบ้านทีมเดียวครับที่แพ้ให้กับทางด้านบอร์นมัธไป0-1แล้วก็ไปดูตารางคะแนนกันก่อนแล้วกันนะครับอาร์เซนอลครับมีอยู่77คะแนนครับผลต่างประตูได้เสียของเขานี่ถือว่าดีที่สุดนะครับดีกว่าลิเวอร์พูลดีกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับบวกอยู่56โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมล่าสุดที่ถล่มเอาชนะเชลซียิงเชลซีไปได้ยังไง5ลูกครับโอ้น่ากลัวจริงๆสำหรับทางด้านอาร์เซนอลครับ ลิเวอร์พูลครับหยุดอยู่ที่74คะแนนนะครับตามหลังอาร์เซนอลไป3แต้มแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังมี2เกมในมือนะครับตอนนี้พวกเขามีอยู่73หากเอาชนะได้ทั้ง2เกมนี่ก็บวกไปอีก6แต้มก็จะขยับขึ้นไปเป็นอันดับที่1ครับมีอยู่79คะแนนครับแอสตันวิลล่าอูไนเอเมรี่นะครับ มีอยู่66คะแนนนะครับแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์มีอยู่60แต้มก็ลงเล่นน้อยกว่าวิลล่าอยู่2นัดครับถ้าเอาชนะได้ทั้ง2เกมนะก็ยังคงมีลุ้นเหมือนกันนะครับที่จะกดดันวิลล่า หลังเกมนี้ทางด้านเจอร์เก้นคล็อปออกมาบอกนะครับว่าก็ได้แต่หวังว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอลนี่จะเจอ moment ที่แย่ๆบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันวันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับจริงๆแล้วพวกเราควรทำได้ดีกว่านี้ครับแน่นอนเลยนะครับว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าผิดหวังมันเกิดขึ้นนะครับแล้วมันก็เข้าทางทางด้านเอเวอร์ตันพอดีเลยพวกเราไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีนี่ต้องบอกนะครับว่าฝั่งของลิเวอร์พูลนี่ก่อนหน้านี้แนวรุกของพวกเขาน่ากลัวมากนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่เรียกว่าธรรมดาธรรมดาไปแล้วนะครับมีปัญหาหลายเกมมากแล้วสำหรับทางด้านแนวรุกของลิเวอร์พูลเราก็เห็นแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่พวกเขาผลงานไม่ดีนะครับแนวรุกนี่ใช้โอกาสเปลืองมากๆทั้งโมซาลาห์นะครับรวมถึงทางด้านดาวินนูเยสนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าขาประจำอยู่แล้วแต่ว่าโมซาลาห์มาฟอร์มตกไปด้วยนี่ก็เลยทำให้ผลงานของลิเวอร์พูลนี่แย่ เกมนี้นี่สื่อเมืองนอกเนี่ยโกนี่เขาให้คะแนนโมซาลาห์อยู่แค่ 4 คะแนนท่านเองนะครับในขณะที่ดาวิดนูเยสหนักกว่าอีกครับได้ไปแค่ 3 คะแนนแล้วก็กองหลังของทางด้านลิเวอร์พูลเกมนี้ก็มีข้อผิดพลาดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปล่อยให้ทางด้านโดมินิกไคเวิร์ดเลวินนี่ขึ้นโขกแบบคนเดียวโล่งๆไม่มีใครประกบเวอร์ชินฟันไดนี่หัวเสียเลยครับเกมนี้นี่ก็เรียกว่าคู่เซนเตอร์ของเขาอย่างทางด้านโกนาเต้นี่ไม่มีใครตามประกบเลยนะครับรวมถึงทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ด้วยโอเคครับดีแล้วนะครับนะครับก็จาก4แชมป์เนี่ยก็เหลืออยู่แค่แชมป์เดียวพอนะครับแต่ว่าฝั่งของลิเวอร์พูลนี่เขาบอกนะครับว่ามีโอกาสไหมที่จะได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะจบ top four ได้เปล่าโอ้โห คือยังไงก็ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วคือจบแน่ๆนะครับไม่2ก็3อ่ะสำหรับทางด้านลิเวอร์พูลครับแต่ว่าก็ทำให้เรายิ้มได้นะครับหลังจากที่ก็โดนแซวมาตั้งแต่เกมที่พบกับทางด้านโคเวนทรีนะครับก็เรียกว่าค่อนข้างจะยับเยินทีเดียวเกมนั้นนี่แต่ว่าตอนนี้แฟนลิเวอร์พูลนี่ก็คงไม่สามารถที่จะมาพูดอะไรได้อีกแล้ว อ้าวทีนี้มาดูคู่เราบ้างนะครับแมนยูตอนนี้อยู่ในอันดับที่6นะครับมีอยู่53คะแนน โอกาสที่จะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับตอนนี้ก็คงจะต้อง โฟกัสไปกับ FA คัพเป็นหลักครับแต่ว่าเกมที่เหลือในศึกพรีเมียร์ลีกก็ต้องทำผลงานให้ดีครับเอริกเทนฮากนี่ยังคงหวังนะครับว่าจะสามารถยื้อชีวิตของตัวเองได้ครับจะสามารถได้รับโอกาสนะครับอยู่คุมทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แฟนแมนยูไม่ค่อยอยากจะได้ละนะครับเพราะว่าการจัดตัวลงเล่นนะครับการเปลี่ยนตัวอะไรนี่มันไม่โอเคเลยนะ เกมที่ผ่านมานี่เอาชนะเชลฟิลด์ไปได้4-2นี่ต้องชมทางด้านบรูโน่ครับตอนนี้บรูโน่นี่กลายมาเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ผลงานของเขานี่ดีกว่าอย่างทางด้านมาร์ตินโอเดงกาและก็เควินเดอบรอยด้วยนะครับสองนักเตะมิดฟิลด์ชื่อดังเนี่ยบรูโน่ฤดูกาลนี้นี่ยิงไปแล้ว15 ประตูนะครับแล้วก็ทำได้อีก11 แอสซิสต์ครับ ผลงานของเขาในเกมนี้นี่สร้างสรรค์โอกาส9ครั้งนะครับ cross ball complete 5ครั้ง ยิง5ครั้งนะครับ tackle 4ครั้งมี big chance 2ครั้งเป็น2ประตูแล้วก็อีก1 assist จริงๆแล้วนี่น่าที่จะมี assist มากกว่านี้อีกนะครับถ้าจังหวะของการอาโชนี่สามารถที่จะกลายเป็นประตูได้ครับเกมนี้บรูโน่ผลงานเด่นมากๆนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งคนที่ต้องชมก็คือทางด้านแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับโอ้ทุ่มเทจริงๆครับแล้วก็เป็นคนที่ตามตีเสมอได้อย่างทันควัน เชฟยูนี่ออกนำไปก่อนนะครับตั้งแต่นาทีที่35เป็นจังหวะการเปิดบอลพลาดของโอนาน่าครับจ่ายบอลเบาเหลือเกินนะครับจะจ่ายบอลไปให้กับทางด้านดาโลครับแต่ว่าทางด้านโบกี้นี่เขารออยู่แล้วนะเขาเห็นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ฉกบอลครับแล้วก็ยิงเข้าไปแต่ว่าก่อนจบครึ่งแรกครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับมาตามตีเสมอก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูดีขึ้นนะครับ เปิดครึ่งหลังมาปรากฏว่าทางด้านเชฟยูออกนำอีกครั้งหนึ่งครับจากทางด้านดีอาร์ส2-1แล้ว แต่ว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับเป็นคนเรียกจุดโทษนะครับนี่ก็ถือบอกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์มีส่วนอย่างมากนะครับยิงประตูด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนเรียกจุดโทษด้วยก่อนที่บรูโน่จะยิงเข้าไปแล้วหลังจากนั้นครับก็เป็นทางด้านบรูโน่โชว์ครับนาทีที่ 81 ออกนำ 3-2 อุ้ยยิงสวยจริงๆครับยิงไกลไม่นึกเหมือนกันนะว่าลูกนั้นเนี่ยโอ้เขาจะตัดสินใจยิงและยิงได้ดีมากๆด้วยจังหวะทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนี่ก็คงจะไม่นึกว่าบรูโน่จะยิงไกลนะครับก็เลยเรียกว่า ประกบแบบหลวมๆนะครับแล้วก็นาทีที่ 85 ครับฝังเลยครับราสมุสฮอยลุนจังหวะจ่ายของบรูโน่ครับฮอยลุนนี่ตัดการตามจิ้มเข้าไปจบเกมแมนยูเอาชนะไปได้ครับ4-2 ผลงานของทีมโดยรวมก็ถือว่าไม่เลวนะครับแต่ว่าแม่ก็มีอยู่2คนที่ว่าผลงานไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับคนแรกเลยก็เป็นทางด้านอารอนแวนบิซาก้าครับยังเมาค้างมาตั้งแต่เกมที่แล้วอยู่นะครับแต่เอริกเทนฮากก็ไม่รู้จะเอาใครมาเล่นตำแหน่งนี้นะครับมันไม่มีตัวเลือกก็เลยยังคงต้องฝืนส่งทางด้านอารอนแวนบิซาก้าดีดลงสนามอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับในขณะที่อีกหนึ่งตัวครับลูกรักของเขานั่นเองแอนโทนีเกมนี้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับและผลงานก็ไม่ดีโดนเปลี่ยนตัวออกนะครับในนาทีที่ 55 ครับส่งทางด้านอามัดเดียโลเนี่ยลงมาเล่นแทน เทนฮากนี่ก็น่าจะรู้ได้แล้วนะแหมพอส่งทางด้านอามัดเดียโลแทนแอนโทนีนี่ผลงานของทีมดีขึ้นเลยนะครับตามตีเสมอได้แล้วก็สามารถที่จะแซงเอาชนะได้เกมต่อไปนี่ก็หวังว่าจะไม่ใช้งานแอนโทนีนะครับแต่ก็ส่งเดียโลนี่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไปเลยมันจะเป็นไรไปนะครับ หลังเกมนะครับทางด้านเอริกเทนฮากนี่ก็ออกมายอมรับนะครับว่าเสีย2ประตูนี่ง่ายจนเกินไปจริงๆแล้วนี่ไม่ควรจะเสียแบบนั้นครับเพราะว่าเกมนี้นี่เราไม่สามารถที่จะทำข้อผิดพลาดแบบนั้นได้นะถ้าหากเราต้องการที่อยากจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายถ้าหากคุณต้องการที่อยากจะคว้าแชมป์แต่ก็เห็นแล้วนะครับว่าหลายๆเกมครับที่แมนยูนี่สร้างข้อผิดพลาดครับคุณไม่สามารถที่จะทำให้ข้อผิดพลาดเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้นะครับคุณจะต้องมีระเบียบวินัยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะง่ายมากกว่านี้ถ้าคุณไม่สร้างข้อผิดพลาดต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นแต่เขาบอกนะครับว่าที่เหลือก็ค่อนข้างจะ happy นะกับ เกมของลูกทีมวันนี้ครับผมคิดว่าเราสามารถที่จะ control ได้ดีแล้วก็สามารถที่จะกลับมาได้เกมที่แล้วเจอกับทางด้านโคเวนทรีนำ 3-0 โดนตีเสมอนะครับเกมนี้นี่โดนนำไปก่อนนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะกลับมาได้2ครั้ง2คราครับแล้วสุดท้ายก็สามารถที่จะเก็บ3คะแนนได้ ทางด้านกัปตันทีมบรูโน่นี่ก็ออกมาชื่นชมนะครับนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่สามารถพลิกกลับมาเอาชนะเชลฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้จริงๆแล้วก็ต้องการอยากจะให้ลูกทีมเนี่ยเก็บ clean sheet ครับแต่ว่าก็ต้องชมทางด้านเชฟยูด้วยแต่สุดท้ายแล้วเราก็สามารถที่จะกลับมาได้ครับทำตัวเองนี่ให้อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแท้ๆแต่ว่าเราก็สามารถที่จะควบคุมเกมได้ครับเราทำประตูได้เยอะแต่ว่าก็ต้องมีความรัดกุมมากกว่านี้ผมมีความสุขนะที่ทำประตูได้แต่ผมอยากจะชนะมากกว่าการทำประตู มันเป็นส่วนหนึ่งของบทบาทผมในการทำประตู แต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องการที่อยากจะพาทีมคว้าชัยชนะ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเราชนะไม่มากเท่าไหร่ เกมต่อไปของแมนยูครับ ลงเล่นที่บ้านเจอกับเบอร์ลี่ครับ เสาร์นี้นะครับ ตามเวลาบ้านเรา 3 ทุ่มครับ แล้วกลับพบกับ Inside MAN UTD ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ